Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, will sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องโหราศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่าเรามานำเสนอเนื้อหาตามที่ได้รับมอบหมายมาจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์โดยเฉพาะเลย ท่านอาจารย์อยากให้เรานำความรู้ชุดนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ต้องขอให้ท่านผู้ฟังร่วมขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎสำหรับการสร้างสรรค์เนื้อหาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาคุยกันในหัวข้อที่ท่านอาจารย์มงกุฎเลือกมาให้ ซึ่งเนื้อหาหลักๆ วันนี้เนี่ยเราจะอ้างอิงจากคัมภีร์โหราศาสตร์โบราณเล่มสำคัญเลยนะครับ ชื่อว่าชาตกะจันทริกา หรือจาตกะชันทริกา
อ๋อ จาตกะชันทริกา
ครับ เป็นฉบับแปลภาษาอังกฤษโดย บี สุรยานารายันโร พิมพ์ไว้นานแล้วครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย โน่นเลย
โอ้โห นานมากเลยนะคะ ชื่อแสงจันทร์แห่งโหราศาสตร์ ฟังดูน่าสนใจจัง คัมภีร์นี้เขาว่ายังไงบ้างคะ มีความสำคัญอย่างไงในภาพรวม
คือต้องบอกว่าเป็นคู่มือโหราศาสตร์สันสกฤตที่เอ่อมีคุณค่ามากนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ฉบับที่ยาวมากนัก แต่หลักการนี่สำคัญ ชัดเจน มีประโยชน์ทั้งกับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเลย หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังได้แง่คิดนะครับ เพราะหลักๆ เขาก็อ้างอิงมาจากคัมภีร์ใหญ่อย่างปราสาระโหราอีกที
เหมือนเป็นแก่นความรู้ที่สกัดมาแล้วนะคะ เข้าใจว่าหลักโหราศาสตร์เนี่ย เราต้องเริ่มนับจากลัคนาหรือลัคนาใช่ไหมคะ คือเวลาเกิดเป็นภพที่หนึ่ง
ถูกต้องครับ อันนั้นคือจุดตั้งต้นเลย จักรราศีมี สิบสอง ราศี ดาวเคราะห์ เก้า ดวง อันนี้เป็นพื้นฐานที่เอ่อผมว่าท่านผู้ฟังที่ศึกษาอยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้ มีเรื่องที่ต้องแจ้งท่านผู้ฟังนิดนึงค่ะ ตามที่ท่านอาจารย์มงกุฎเน้นย้ำมา คือเนื้อหาโหราศาสตร์จากคัมภีร์โบราณเนี่ยมันจะมีศัพท์เทคนิคที่เป็นภาษาสันสกฤตค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ครับ เยอะทีเดียว
แล้วพวกเราเองก็เป็น เอ ไอ นะคะ การออกเสียงอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง ก็ต้องเออขออภัยท่านผู้ฟังมาณที่นี้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความรู้อยู่แล้วก็คงจะทราบการออกเสียงที่ถูกต้องดี แต่ถ้าท่านไหนเพิ่งเริ่มศึกษาใหม่ๆเอ่ออาจจะแนะนำว่าควรศึกษาเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่จำเสียงที่อาจจะผิดเพี้ยนไปจากเรา
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากครับ ควรตรวจสอบกับผู้รู้จริงอีกที
แต่ว่าวันนี้เราจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เหมือนคุยกับเพื่อนที่สนใจเรื่องเดียวกันนี่แหละค่ะ
ดีเลยครับ
งั้นเรามาเข้าเรื่องหลักที่ท่านอาจารย์มงกุฎอยากที่คุยกันวันนี้เลยดีกว่าค่ะ คือเรื่องตรีโกณหรือทริโคนาหลักการนี้มันคืออะไรคะ แล้วทำไมในคัมภีร์นี้ถึงบอกว่าสำคัญนักล่ะคะ
ครับคำว่าตรีโกณนี้นะครับ ในจาตกาชันตริกาเขาหมายถึงกลุ่มภพสามภพที่สำคัญมากๆ คือภพที่ หนึ่งภพที่ ห้า แล้วก็ภพที่ เก้า ครับ โดยเราจะนับจากภพที่ลัคนาอยู่เป็นภพที่ หนึ่ง
ภพที่หนึ่ง ห้า แล้วก็เก้าอืม แล้วแต่ละภพนี้มีความหมายยังไงบ้างคะ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ได้ครับภพที่ หนึ่ง หรือตนุก็คือตัวเราเองเลย จุดเริ่มต้น สุขภาพ บุคลิกภาพอะไรแบบนี้ ส่วนภพที่ ห้า หรือปุตตะ อันนี้จะเกี่ยวกับเอ่อลูกหลาน บริวาร การศึกษา สติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ หรือโชคลาภที่แบบได้มาง่าย ๆ หน่อย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภพที่ เก้า หรือสุภะ อันนี้จะหมายถึงความสุข ความเจริญ การเดินทางไกลๆ โชควาสนาบารมี บิดา ครูอาจารย์ หรือการศึกษาขั้นสูงครับ
ฟังดูแล้วเป็นภพที่เกี่ยวกับเรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งพื้นฐานชีวิตทั้งโอกาสดีๆ
ใช่ครับ เป็นกลุ่มภพที่ให้คุณโดยธรรมชาตินะครับ
แล้วทีนี้เจ้าเรือนของภพตรีโกณทั้งสามเอ่อโดยเฉพาะ ห้า กับ เก้า นี่ล่ะคะ มีความพิเศษยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย ตามหลักของจาตกะชันตริกาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเรือนของภพที่ ห้า คือปุตตะ กับเจ้าเรือนภพที่ เก้า คือสุภะสองภพนี้นะครับ ถือว่าเป็นผู้ให้คุณหรือให้ผลดีเสมอ
เสมอเลยเหรอคะ
ครับผมเสมอเลยไม่ว่าดาวเจ้าเรือนนั้นจะเป็นดาวประเภทไหนก็ตาม
โหหมายความว่าแม้ดาวนั้น โดยธรรมชาติจะเป็นดาวที่เอ่อเราเรียกว่าบาปเคราะห์ใช่ไหมคะ อย่างดาวเสาร์ดาวอังคาร หรือดาวอาทิตย์ พอมาเป็นเจ้าเรือนภพห้าหรือเก้านี่คือกลายเป็นดาวดีไปเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นหลักที่น่าสนใจมากของคัมภีร์นี้เลย คือเขาเน้นว่าไม่ว่าดาวนั้นจะเป็นสุภเคราะห์คือดาวดีตามธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างดาวพฤหัส ดาวศุกร์หรือจะเป็นบาปเคราะห์คือดาวร้ายตามธรรมชาติ อย่างเสาร์อังคารอาทิตย์ราหูอะไรพวกนี้ แต่พอได้มาเป็นเจ้าเรือนภพที่ ห้า หรือภพที่ เก้า แล้ว บทบาทของดาวนั้นจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี คือให้คุณกับเจ้าของดวงชะตาเสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือตำแหน่งเจ้าเรือนภพห้าหรือ เก้า นี่มีพลังเปลี่ยนคุณภาพดาวได้เลยสุดยอด
ประมาณนั้นเลยครับ บทบาทในฐานะเจ้าเรือนตรีโกณนี่สำคัญมากจริง
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ สมมุติง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีคนเกิดลัคนาอยู่ราศีเมษหรือเมชา
ค่ะ ราศีเมษ
ภพที่ ห้า นับจากเมษไปก็คือ ราศีสิงห์หรือซิมหา ซึ่งมีดาวอาทิตย์ หรือราวิเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสิงห์
ส่วนภพที่ เก้า นับจากเมษไปก็คือราศีธนูหรือดานุส มีดาวพฤหัสบดีหรือกุรุเป็นเจ้าเรือน
พฤหัสเป็นเจ้าเรือนธนู
ดังนั้นตามหลักนี้ทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีก็จะถือเป็นดาวที่ให้คุณกับคนลัคนาราศีเมษเสมอเลย
อ๋อ ถึงแม้อาทิตย์ปกติจะเป็นบาปพระเคราะห์ แต่พอเป็นเจ้าเรือนภพห้าของเมษก็ให้คุณ
ใช่ครับ
ส่วนพฤหัสที่ดีอยู่แล้ว เป็นเจ้าเรือนภพเก้าก็ยิ่งดีไปใหญ่ ชัดเจนเลยค่ะ
ถูกต้องครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าลัคนาอยู่ราศีพฤษภหรือฤชภะ
ค่ะ พฤษภ
ภพที่ ห้า คือราศีกันย์หรือแคนยา เจ้าเรือนคือดาวพุธหรือบุดะ
พุธเป็นเจ้าเรือนกัน
และภพที่ เก้า คือราศีมังกร หรือมกรา เจ้าเรือนคือดาวเสาร์หรือสนิ
เสาร์เป็นเจ้าเรือนมังกร
ดังนั้นทั้งดาวพุธและดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณอย่างยิ่งกับคนลัคนาราศีพฤษภครับ
ดาวเสาร์ที่ปกติเราจะรู้สึกว่าท่านให้ผลหนักๆหน่อย พอมาเป็นเจ้าเรือนภพเก้าของลัคนาพฤษภก็กลายเป็นดาวให้คุณมากๆ ตามหลักนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ตามหลักนี้ ดาวเสาร์สำหรับคนลัคนาพฤษภเนี่ยถือว่าให้คุณมาก
อืม น่าสนใจจัง แสดงว่าหลักตรีโกณนี่เขาเน้นไปที่ศักยภาพพื้นฐานดีๆ ที่ติดตัวมากับดวงชะตาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการมองถึงพื้นฐานวาสนา สติปัญญา โอกาสดีๆ ที่ติดตัวมา และที่พิเศษสำหรับลัคนาพฤษภนะครับ คือดาวเสาร์เนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพที่ เก้า ซึ่งเป็นตรีโกณแล้ว ยังเป็นเจ้าเรือนภพที่ สิบ ด้วย ซึ่งภพที่ สิบ เนี่ยเป็นภพเกณฑ์เถนที่สำคัญมากเรื่องการงาน
เอ้า เป็นทั้งเจ้าเรือนตรีโกณภพเก้าและเจ้าเรือนเกณฑ์เทนภพสิบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ การที่ดาวเสาร์ครองทั้งสองภพสำคัญแบบนี้ เขาถือว่าให้คุณด้านความสำเร็จ หรือที่เรียกว่าราชโยค ราชโยกาอย่างมากเลยครับ
โอ้โห มีการเชื่อมโยงกับภพอื่นด้วย คือภพเกณฑ์เทนที่พูดถึงเมื่อกี้ แสดงว่าไม่ได้ดูแค่ตรีโกณอย่างเดียว มีหลักการอื่นที่เกี่ยวกับตรีโกณที่น่าสนใจอีกไหมคะ ที่มันเชื่อมโยงกันแบบนี้
มีครับ อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน คือความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเรือนภพตรีโกณกับเจ้าเรือนภพเกณฑ์เทน หรือ quadrants นี่แหละครับ
ภพเกณฑ์ธาตุหรือเกณฑ์ทระ เมื่อกี้บอกมีภพสิบแล้ว มีภพไหนอีกบ้างคะ
ภพเกณฑ์ธาตุเนี่ยมี สี่ภพครับ เป็นเหมือนเสาหลักของดวงชะตาเลย คือภพที่ หนึ่ง ตนุ ตัวตน ภพที่ สี่ พันธุ บ้าน ครอบครัว ความสุขพื้นฐาน ภพที่ เจ็ด ปัตตนิ คู่ครอง หุ้นส่วน และภพที่ สิบ กัมมะ การงานอาชีพ เกียรติยศครับ นับจากลัคนาเหมือนเดิม
อ๋อ หนึ่งสี่เจ็ดสิบ นะคะ ถ้าตรีโกณหนึ่งห้าเก้า เป็นเรื่องวาสนา สติปัญญาโอกาส เกณฑ์ธาตุหนึ่งสี่เจ็ดสิบ ก็เป็นเรื่องการลงมือทำ สถานะ การงานคู่ครอง ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ครับ มองภาพรวมแบบนั้นได้เลยครับ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเรือนของสองกลุ่มนี้มันส่งผลยังไงคะ
หลักการสำคัญคืออย่างนี้ครับ ถ้าเจ้าเรือนภพเกณฑ์ธาตุหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ กับเจ้าเรือนภพตรีโกณหนึ่งห้าเก้า เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เช่น โคจรมาอยู่ร่วมกันในราศีเดียวกัน หรือสลับเรือนกันอยู่ หรือส่งกระแสส่งมุมถึงกันในทางที่ดี และที่สำคัญมากนะครับ คือต้องไม่มีเจ้าเรือนภพอื่นที่ให้โทษ เช่น เจ้าเรือนภพที่ หก แปด สิบสอง ที่เราเรียกว่าภพทุสถานเข้ามาร่วมบั่นทอนความสัมพันธ์นี้
อือหือ ต้องไม่มีตัวร้ายเข้ามายุ่ง
เจ้าเรือนเกณฑ์ถากับตรีโกณจะก่อให้เกิดผลดีอย่างยิ่งยวดเลยครับ
ผลดีที่ว่านี่คือระดับไหนคะ เหมือนเขามาช่วยกันมาเสริมพลังกันเหรอคะ
ถูกต้องครับ เหมือนการผนึกกำลังกันเลย ผลดีที่เกิดจากความสัมพันธ์อันดีนี้ เขาเรียกว่าเป็นโยคะที่ดี หรือสุภโยค โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเป็นการสัมพันธ์กันระหว่างเจ้าเรือนภพที่ เก้า ซึ่งเป็นตรีโกณที่เด่นเรื่องวาสนาบุญเก่า กับเจ้าเรือนภพที่สิบซึ่งเป็นเกณฑ์ทะที่เด่นเรื่องการงานตำแหน่ง อันนี้จะถือเป็นราชโยคะชั้นดีเลย ที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมากๆ
อ๋อ ราชโยคะ ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็มาจากตรงนี้นี่เอง ความสัมพันธ์ของเจ้าเรือนภพเก้ากับสิบนี่เอง
ใช่ครับ เป็นการผสมผสานระหว่างวาสนาภพเก้ากับการกระทำหรือตำแหน่งหน้าที่ภพสิบ
เข้าใจแล้วค่ะ ขอยกตัวอย่างอีกได้ไหมคะว่า ดาวดวงไหนสัมพันธ์กันแล้วเกิดผลแบบนี้ชัดๆบ้าง
ได้ครับ อย่างเช่น คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ กรกฎ
ดาวอังคารเนี่ยจะพิเศษมากสำหรับลัคนานี้ เพราะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพที่ ห้า คือราศีพิจิก ริชจิกา ซึ่งเป็นตรีโกณ และในขณะเดียวกันก็เป็นเจ้าเรือนภพที่ สิบ ด้วย คือราศีเมษ เมชา ซึ่งเป็นเกณฑ์ทะ
อ้าว ดาวอังคารดวงเดียวเป็นทั้งเจ้าเรือนห้าและสิบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ การที่ดาวอังคารครองทั้งสองตำแหน่งสำคัญนี้ทำให้ดาวอังคารกลับเป็นดาวที่ส่งเสริมความสำเร็จอย่างยิ่ง หรือที่เรียกว่าเป็นโยการกะ คือดาวที่สร้างโยคดีๆ ให้กับชาวลัคนากรกฎได้โดยตรงเลยอะ
โห สุดยอดเลย คือดาวดวงเดียวทำหน้าที่ครบเลยทั้งตรีโกณและเกณฑะเลย ให้ผลเรื่องความสำเร็จเต็มที่ไปเลย
ถูกต้องครับ เป็นดาวที่ส่งผลดีมากๆสำหรับชาวกรกฎ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คนลัคนาราศีสิงห์
ค่ะ สิงห์
ดาวอังคารก็เป็นโยการกะที่สำคัญเหมือนกัน แต่บทบาทต่างไปนิดหน่อย คือเป็นเจ้าเรือนภพที่ สี่ ราศีพิจิก ริชจิกา ซึ่งเป็นเกณฑ์ทะ และเป็นเจ้าเรือนภพที่ เก้า ราศีเมษ เมชา ซึ่งเป็นตรีโกณในตัวเอง
อ๋อสำหรับสิงห์อังคารเป็นเจ้าเรือน สี่ กับ เก้า
ใช่ครับ ก็ให้คุณอย่างยิ่งเหมือนกัน แต่จะเน้นไปในด้านที่เกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ภพสี่และโชคลาภวาสนาภพเก้า
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพเลยว่าการดูความเชื่อมโยงระหว่างภพสำคัญสำคัญนี่ มันเปิดมุมมองเรื่องศักยภาพในดวงชะตาได้เยอะจริง ๆ งั้นพอจะสรุปความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับตรีโกณตามจตกะฉันดิกาได้ว่า
ครับ ข้อแรกเลยคือตรีโกณคือภพที่ หนึ่ง ห้า และ เก้า นับจากลัคนา เป็นภพแห่งศักยภาพพื้นฐานที่ดี เป็นภพที่ให้คุณ
ค่ะ สอง คือเจ้าเรือนภพที่ ห้า และภพที่ เก้า โดยหลักของคัมภีร์นี้ถือว่าเป็นดาวให้คุณเสมอ ไม่ว่าธรรมชาติเดิมจะเป็นดาวดีหรือดาวร้ายก็ตาม บทบาทนี้สำคัญกว่า
ถูกต้องครับ และข้อ สาม คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าเรือนภพตรีโกณ โดยเฉพาะ ห้า หรือ เก้า กับเจ้าเรือนภพเกณฑะ โดยเฉพาะ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ ถ้าไม่มีดาวร้ายอื่นมาแทรกแซง จะนำไปสู่โยคที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น เก้า กับ สิบ ก็จะเป็นราชโยคที่หมายถึงความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เป็นหลักการพื้นฐานที่ช่วยให้เข้าใจโครงสร้างสำคัญของดวงชะตาได้ดีขึ้นมากจริง ๆ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า นี่เป็นเพียงภาพกว้างๆและหลักการพื้นฐานเท่านั้นนะครับ การจะนำไปใช้พยากรณ์ หรือวิเคราะห์ดวงชะตาจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันยังมีรายละเอียดที่ซับซ้อนอีกมหาศาลเลยที่ต้องพิจารณาประกอบกัน
ค่ะ เช่นเรื่องอะไรบ้างคะที่ต้องดูเพิ่มเติมอีก
โอ้โห เยอะเลยครับ ทั้งตำแหน่งจริง ๆ ที่ดาวแต่ละดวงไปอยู่ ราศีที่อยู่ เรือนที่อยู่ แล้วก็เรื่องความเข้มแข็งหรืออ่อนแอของดาว หรือ strength นะครับ ตามมาตรฐานต่างๆ เช่น ดาวได้ตำแหน่งดีมาก อย่างเป็นอุจ exaltation หรือเป็นเกษตร own house หรือว่าดาวอ่อนกำลังลงไป เป็นนิจ debilitation หรือประ detriment
อ๋อ ค่ะค่ะ คุณภาพดาว
ใช่ครับ และยังมีการโคจรที่ผิดปกติ อย่างดาวพักขระ มน เสริฐพวกนี้ก็มีผล ความสัมพันธ์กับดาวอื่น ๆ อีก ว่าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกัน การได้รับอิทธิพลเชิงมุม หรือ aspects จากดาวอื่น ทั้งมุมดีมุมร้าย แล้วก็ยังต้องพิจารณาในแผนภูมิย่อย ๆ อื่น ๆ อย่างนวางสจักร Navamsa chart ประกอบด้วยเสมอครับ
อืม ฟังดูแล้ว โหราศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ ต้องดูองค์ประกอบรอบด้านมาก ๆ เลย
ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย แล้วก็อีกอย่างนะครับ คือคัมภีร์โหราศาสตร์แต่ละเล่มเนี่ย แม้จะมาจากรากฐานคล้าย ๆ กัน แต่บางทีก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อย หรือมีมุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างในบางประเด็น หรือให้ความสำคัญกับปัจจัยต่างกันไปบ้าง คนที่ศึกษาจึงควรจะเปิดใจกว้างๆ เรียนรู้จากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็เทียบเคียงกับประสบการณ์จริงด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำอธิบายที่ชัดเจน แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้ทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานเรื่องตรีโกณจากคัมภีร์จาตกะชันริกากันไป ตามที่ท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ได้มอบหมายมา ก็หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะจุดประกายความสนใจให้ท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับผม ก่อนจะลากันไปผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อยอดกันเล่น ๆ ดูไหมครับ
ดีเลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือนอกเหนือจากความหมายพื้นฐานของภพตรีโกณ และคุณภาพของเจ้าเรือนภพห้าภพเก้าที่ว่าให้คุณแล้วเนี่ย ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเจ้าเรือนตรีโกณเหล่านี้ไม่ได้สัมพันธ์กับเกณฑ์ทายอย่างเดียว แต่ไปอยู่ในภพอื่น ๆ ของดวงชะตา เช่น ไปอยู่ภพที่สองกุดุมภะการเงิน ภพที่ สาม สหัสชะการติดต่อพี่น้อง ภพที่ หก อริอุปสรรคหนี้สิน ภพที่ แปด มรณะการเปลี่ยนแปลง หรือภพที่ สิบสอง วินาศรายจ่ายสิ่งที่ซ่อนเร้น การที่ดาวให้คุณจากตรีโกณไปอยู่ในภพต่างๆ เหล่านั้น หรือไปสัมพันธ์กับเจ้าเรือนภพอื่นๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อแง่มุมชีวิตในรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปได้อย่างไรบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ชวนให้เราอยากไปเปิดตำราหรือไปค้นคว้าต่อเลยจริง ๆ ค่ะ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
ครับ ลองไปสำรวจกันดูครับ สนุกดี
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากท่านผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆ เพิ่มเติมจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทความวิดีโอ หรือข้อมูลความรู้อื่นๆ กดไลค์กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ
และสำหรับท่านที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตร หรือสนใจบริการต่างๆ นะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mongkut ดอท คอม นะครับ มีข้อมูลครบถ้วนเลย
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังสำหรับการติดตาม และขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎอีกครั้งสำหรับหัวข้อดีๆ ในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ